ที่บริเวณสนามหน้ากองบัญชาการกองพลทหารราบที่ เจ็ด อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ พลตรีธีรพดุงสุนทร ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เป็นประธานในพิธีสวนสนาม และกระทำสัตย์ปฏิญาณต่อธงชัย เฉลิมพลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในวันกองทัพไทย โดยมีข้าราชการทหารตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการจากหน่วยต่างๆ ร่วมพิธี สวนสนามและกระทำสัตย์ปฏิญาณต่อธงชัยเฉลิมพล ซึ่งมีพันเอกระวีพลปวงนิยม เป็นผู้บังคับกองกำลังผสมจำนวน หก กองพันสวนสนามประกอบด้วยกรมทหารราบที่ เจ็ด และกองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ เจ็ด กองพันทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ด กรมทหารปืนใหญ่ที่ สี่ และกองพันมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม กองพันสัตว์ต่างกรมการสัตว์ทหารบก และกองการสัตว์และเกษตรกรรมที่ สาม กรมการสัตว์ทหารบก กองพลทหารราบที่ เจ็ด และกองพันพัฒนาที่ สาม กรมรบพิเศษที่ ห้า และหน่วยขึ้นตรงกรมรบพิเศษที่ ห้า กองบิน สี่สิบเอ็ด เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเป็นวันที่ระลึก ในวาระที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาที่ตำบลหนองสาหร่ายแขวงเมืองสุพรรณบุรีในวันจันทร์ทอแรมสองค่ำเดือนยี่ปีมะโรง ซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ถือเอาวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีเป็นวันกองทัพไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือวันยุทธหัตถี ทั้งนี้ธงชัยเฉลิมพลเดิมเรียกว่าธงประจำทัพ เป็นธงประจำหน่วยทหารที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวธงชัย เฉลิมพล ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของทหารเป็นเกียรติยศของหน่วยทหารนั้นๆ เมื่อเวลาเข้าสู่สงครามทหารทั้งปวงต้องพิทักษ์รักษาธงชัยเฉลิมพล และของหน่วยตนไว้ด้วยชีวิตธงชัยเฉลิมพล จึงเป็นเครื่องนำความองอาจกล้าหาญแห่งหมู่ทหารทั้งปวง ให้เข้าต่อสู้ข้าศึกศัตรูให้ได้ชัยชนะกลับมาสิ้นการปฏิบัติต่อธงชัยเฉลิมพลทุกขั้นตอนต้องเป็นไปตามพิธีการ ระเบียบแบบแผนที่วางไว้อย่างเข้มงวดกวดขันในโอกาสที่จะเชิญธงชัยเฉลิมพลออกประจำที่จะต้องเป็นพิธีการที่มีความสำคัญเกี่ยวกับเกียรติยศ และเชิดหน้าชูตาเท่านั้น อาทิพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนของทหารและไปราชการสงคราม มนูพุทธิมูล รายงาน